คุณผู้ชายบอกว่าติดต่อคุณผู้หญิงไม่ได้ก็เลยโทรมาหาผมบอกให้ผมมาขอต่อกับคุณผู้หญิง
พูดอะไรของแกเนี่ยอัครเดช
เอาจริงๆก็โทรมาเมื่อกี้บอกว่าอัครเดช มีครับคุณชายมีอะไรครับไปขอต่อกับคุณผู้หญิงให้ฉันหน่อยสิ อ้าวทำไมคุณผู้ชายก็พูดอย่างนี้กูก็ยังนี่อยู่อยู่ดีผมมาขอต่อคุณผู้หญิง
คุณผู้ชายพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
จริงครับไม่เชื่อลองโทรไปถามดูดิครับ
ใช่แกฟังผิดเหรออัครเดช
ฟังไม่ผิดผู้ชายโทรมาอัครเดชครับไปขอต่อคุณผู้หญิงหน่อย อ้าว
นายอย่ามาพูดไปมั่วนะอัครเดช
ผมคิดหนักเลยเนี่ยผมไม่กล้ามาพูดด้วยเนี่ยผมทำใจอยู่นานนะเมื่อกี้เนี่ย
อย่ามาพูดมั่วอย่ามาแต่งแกแต่งเรื่องใช่ไหม
เอา พูดจริงก็อยู่ดีเอ้าให้ผมเอาคุณผู้หญิง มันใช่เหรอ
เขาพูดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
พูดจริง
พูดจริง
ไม่เชื่อลองโทรไปหาคุณผู้ชายดูดิครับ
ไม่ต้องโทรหรอกเขาบอกจริงๆใช่ไหม
บอกจริงๆครับ
อืม
ไปไหนครับ
ก็นายขอตอกฉันน่ะ
เอ้า ใช่ครับก็มาขอตอบผู้ชายมาขอตอบ
ก็นี่ไปก็จะได้เสร็จเร็วๆนี่ไงก็จะได้เสร็จแล้วเนี่ยไปสิ
เสร็จอะไร
เอาก็นายอยากเอากับฉัน
เอาอะไรครับ
ก็พูดอยู่เมื่อกี้
คุณผู้ชายมาขอตอกเฉยๆไม่ได้ให้มาเอา
เอาก็นี่ไงกำลังจะไป
ไปไหนครับ
ต่อเอาตอก
นี่ไงครับตอกอยู่นี่ คุณผู้หญิงคิดอะไรเนี่ยนี่ไงตอก เนี่ย
ตอกอันนี้
ใช่ครับ
ตอกอันนี้เหรอ
ก็คนงานเขาดกก้าแล้วตอกมันหมดก็เลยให้ผมเอากับคุณผู้หญิงเนี่ย
อ๋อตอกอันนี้
ใช่ครับ
เออเอาไปเอาไป
แล้วคุณผู้หญิงคิดอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ได้คิดอะไรแล้วไป
เอ๊คุณผู้หญิงนี่อยากจะฟาดอัครเดชหรือเปล่าเนี่ยโอ้เจ้าคุณผู้หญิงไร้กาจนะเนี่ยโอ้อัครเดชเนี่ย คุณผู้หญิงเรา จะกินอัครเดชซะแล้วเนี่ย